กินเยอะๆนะครับ จะได้โตไวๆ คลิปจะได้สวยๆ พี่ภาค เฮ้ย พี่ภาค พี่ภาค ไอพี่ภาค พี่ไหวปะเนี่ย
ไหวดิ ไอ้พงษ์ ดวงกูวันนี้ ระวังเรื่องจะเก็บความลับไม่อยู่
พี่ก็เชื่อเขาเนาะ
เชื่อดิวะ ขนาดผีกูยังเจอตัวมันเป็นมาแล้วเลย มึงว่า ควรบอกคุณใหญ่เรื่องคืนนั้นดีปะวะ
จะบ้าเหรอพี่ พี่อยากตายหรือไง
แต่เราจะเก็บมุบมิบไปอย่างนี้เหรอ
แล้วพี่เก็บมากี่อาทิตย์แล้ววะ
ก็นั่นไง
จะเก็บต่อไปไม่ได้ไง
ยิ่งเก็บ
เดี๋ยวผมซวยด้วย
กูยิ่งอึดอัด เพราะตอนเนี้ย กูเลยทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไงกูต้องบอกคุณใหญ่
เฮ้ย
มึงก็รู้กูโกหกไม่เก่งโอ๊ยบอกกูจะได้โล่งใจขึ้นไง
ยังไงผมก็อึดอัดยังไงก็ไม่ได้
เอามา เอามา
ไม่ได้ไง
เอ้ยเอามาเอามา เอามา เอามา มา เชี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
เก็บเลย
โทรศัพท์กู
โอ้ลูกของป้า
มึงอะ
มึงอะไร
ซื้อกูใหม่เลย
นี่ครับคุณใหญ่โทรศัพท์เครื่องใหม่2เครื่องที่ฝากซื้อครับ
อ๋อ ขอบคุณมากครับพี่พงษ์ อ่ะ ผมให้
โอ้ โหขอบคุณครับคุณใหญ่
เห็นว่าพังไม่ใช่เหรอ
แล้ว อีกเครื่องล่ะครับ
ผมก็ซื้อไว้ใช้เองไง
สวัสดีครับคุณใหญ่
สวัสดีครับคุณรัฐเป็นไงครับงานเรียบร้อยดีไหมฮะ
อ๋อตอนนี้กำลังวัดไซส์ในแต่ละส่วนของโครงสร้างตึกอยู่นะครับ คุณใหญ่อยากได้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
อืมจริงๆก็ตามบีฟเดิมเลยก็ได้ครับ แต่อยากให้เน้น ให้มันดูต่างจากเดิมแล้วก็ อยากให้เก็บความเป็นหรูหราแล้วก็กลิ่นอายความเก่าๆของผับเดิมอะครับ
ได้สิครับไม่มีปัญหาเลยงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปคุมงานทางฝั่งนู้นก่อนนะครับถ้าคุณใหญ่มีอะไรหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวคุณใหญ่ถามทางคุณฝ้ายได้เลยนะครับ
ได้ครับ โทษนะครับ เด็กฝึกงานที่ชื่อมังกรนะครับ ไม่มาหรอ
อ๋อ น้องเขาลาหยุดค่ะ เห็นว่ากลับต่างจังหวัด
เขาโทรมาบอกแล้วครับ
ใช่ค่ะ เพิ่งโทรมาเมื่อเช้านี้เอง
โทรด้วยโทรศัพท์เหรอครับ
โทรด้วยโทรจิตมั้ง
งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
ครับ อ่ะผมให้ อุ๊ย จะได้ใช้คู่กัน
ไหนคุณใหญ่บอกว่าจะซื้อไว้ใช้เองไงครับ
ไม่อะเครื่องเก่าก็ยังใช้ได้อยู่ ไม่ดีไงจะได้ใช้คู่กันไง
ครับ
ไปก่อนละ ง่วงนอน
เอาแล้วคุณใหญ่จะไปไหนอะครับ
ฝากดูต่อแล้วกัน
ครับ
ได้ไหมล่ะ
อ๋อ
ฝากเช็คความเรียบร้อยด้วยนะ
ได้ได้ได้ครับ
เปลี่ยนสีได้ไหม
เอาล่ะ ไหนๆก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะ วันนี้ปามีข่าวดีสำหรับเราทั้งสองครอบครัวเลยนะ นั่นก็คือ แทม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  งานมั่นระหว่างอาหงกับเจ้ามังกรไง
แหมเพิ่งได้โทรศัพท์ไปใหม่ มีเคสคู่แล้วเหรอ น่ารักนะเนี่ย
โอ้ คุณใหญ่จะบ้าเหรอก็ แซวไปเรื่อย
เฮ้ย ใครโทรมา ไม่รู้เบอร์ใครด้วยอ่ะ
รับเลยครับ เอ้ยอย่าลืมเปิด speaker ด้วยนะคุณใหญ่
สวัสดีครับ ติดต่อจากกรมศุลกากร คุณมีสินค้าค้างชำระจ่าย กรุณากด 9 เพื่อดำเนินการต่อ
กด9กด9เฮ้ย กดตัดสายดิ พี่ไม่รู้จักพวกต้มตุ๋นหรือไง
เออ
เดี๋ยวก็โดนหลอก
พวกมิจฉาชีพ เกลื่อนเมืองไปหมด ต้องตามจับให้หมด เฮ้ย โทรมาอีกแล้วอ่ะ ไม่รับสายแม่งเลย
งานมั่นระหว่างอาหงกับเจ้ามังกรไง
พี่มังกรคิดว่า สิ่งที่ป๊าเราทำมันถูกต้องแล้วเหรอ
ทำไมมังกรไม่ตอบไลน์เลยวะ
คุณใหญ่เป็นอะไรกับมังกรเหรอครับ
นี่น้องใหญ่ที่มาช่วยเราทำโปรเจกต์จบ
พี่นายอ่ะ กลับมาไทยไม่บอกใหญ่เลยนะ